ผู้ชายคนนี้อายุ 58 ปีแล้ว
เป็นลุงแล้วอะ
ลุงคนหนึ่งไปร้านโชห่วยฮะ ไปไม่ได้ไปซื้อของอย่างเดียวเขาไปยิงเจ้าของร้านด้วย
ครับ ทำไมอะ
ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแล้วจับได้ฮะพอจับได้เขาอ้างบอกว่าอะไรรู้ไหมอยากติดคุกมีคนหุงข้าวให้กินฮะ
เฮ้ยได้ด้วยเหรอ
นั่นน่ะสิ เนี่ยคุณผู้ชมไปร้านขายของชำแล้วเสียงดังปั้งยิงจริงๆคนที่ยิงคือนายแสวงฮะอายุ 58 ปีเป็นคุณลุงแล้วอ่ะขี่มอเตอร์ไซค์มาที่ร้านของคุณวุฒิชัยเภสัชมาด้วยอาการมึนเมานะมาซื้อบุหรี่ตรงร้านโชห่วยฮะ
อืม โอ้โฮดูสิ ครับ ครับ
หลังเจ้าของร้านหยิบบุหรี่ให้คุณแสวงก็ชักปืนออกมาจากเอวคือจะยิงเจ้าของร้านอ่ะแต่เจ้าของร้านหันมาเห็นก่อนไหวตัวทันครับเอามือเนี่ยปัดปืนออก
อืม
มีการยื้อแย่งกันก็เลยทำให้ได้ยินเสียงปืนหนึ่งนัดปั้ง ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับ
ครับ
ชาวบ้านเหมือนได้ยินบอกเฮ้ยเขาปล้นหรือเปล่าเขาปล้นหรือเปล่า
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่มาช่วยกันจับเร็วจับกุมได้นะครับแล้วก็ให้ตำรวจคุมตัวไปที่สภ.คลองขลุงนะฮะจังหวัดกำแพงเพชร
อืม
ร้านโชห่วยเจ้าของคุณผู้ชมครับจากการที่มีการยื้อแย่งกันบาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะก็คือที่ศอกขวาและก็หน้าแข้งเขาเล่าให้ฟังบอกว่าโชคดีรอดมาได้ โชว์เหรียญเอาโชว์เหรียญอีกแล้วฮะ
อืม นะ มีเหรียญด้วย
โชว์เหรียญหลวงพ่อสว่างนะครับเกจิดังอดีตเจ้าอาวาสวัดคหบดี วัดคฤหบดีสงฆ์นะครับอยู่ที่อำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับเขาย้อนกลับไปเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้มาซื้อบุหรี่
ครับ
เขาหันหลังคือเหมือนว่าจะกลับไปกลับออกไปแล้วอ่ะ
เออ
แล้วก็เจ้าของก็ไม่ได้สนใจอะไรแต่คือเจ้าของเนี่ยเหมือนว่าไอ้คนนี้ไม่ได้สนใจอะไรเขาก็เลยหันมาคุยกับแฟนพอหันมาคุยเสร็จปั๊บ เหลือบไปทีเห็นจ่อปืนแล้วอ่ะ
อ๋อจะยิงเขา
จะยิงแล้วนะฮะเขาก็เลยบอกว่าระยะกระชั้นชิดเหลือเกินอ่ะเขาก็เลยตัดสินใจแย่งปืนเลยครับ
ครับ
พยายามแย่งอะแต่ ปืนก็ เฉียดขึ้นหัวไปไงครับ
คือพาดมาที่บ่าเราเลยแล้วก็ยิงขึ้นไป
พาดมาที่บ่าแล้วก็ยิง
แล้วก็ลั่น
เขาเอารถอะไรมาครับ
ครับ มอไซค์ครับ
ความรู้สึกตอนนั้นคือต้องทำอะไรยังไง
ก็ต้องทำแล้วเพราะผมไม่รู้ว่าเขาจะยิงหรือเขาแค่ขู่ไง
อืม
ก็ต้องยังไงก็ต้องเสี่ยงดู ว่า 50-50
พี่ได้คุยกับเขาไหมเขาให้เหตุผลว่าอะไร
หลายคนคงอยากรู้เนี่ย คุณลุงแสวง คุณลุงทำไปเพื่ออะไรลุงบอกไม่มีเจตนาต่อชีวิตและทรัพย์สินนะ
อืม เออ
อยากจะประชดชีวิตอยากจะติดคุกเพราะมีคนหุงข้าวให้กิน
เหตุผลเนี่ยนะ
เหตุผลของคุณลุงหลายคนอาจจะไม่เชื่อนะครับ
อืม
นักข่าวเองเนี่ยก็พยายามสอบถามเหมือนกันในระหว่างที่ควบคุมตัวอยู่นะฮะถามไปเหมือนกันบอกว่า อยากจะติดคุกจริงหรอ
เออ
คุณลุงอะลองฟังเสียงคุณลุงนะครับ
ลุงทำไปเพราะอะไรครับ ไปที่บอกว่าอยากติดคุกจริงหรือเปล่าฮะ จริงจริงเหรอทำไมถึงอยากติดคุกอ่ะ แค่อยากติดคุกเฉยๆเหรอ อ๋ออยากติดคุกเฉยๆ
เชื่อไหมล่ะ นักข่าวของเราก็รู้สึกตังหงิดตังหงิดใจนะเอาลงพื้นที่เลยไปบ้านของคุณลุงแสวงนี่แหละครับไปเนี่ยประตูยังเปิดอยู่เลยนะครับมีขวดเหล้าขาวมีกระป๋องกาแฟมีซองบุหรี่วางไว้มีข้าวสารอีกหนึ่งกระสอบ
อืม ครับ
ไปเจอพี่สาวพี่สาวบอกว่าน้องชายเนี่ยอยู่บ้านหลังนี้คนเดียวเมียเสียชีวิตไป2 ปีแล้วไม่มีลูกด้วยกันช่วงหลังๆป่วยเป็นโรคประจำตัวและก็ชอบดื่มเหล้าเธอแบ่งที่นาให้10 ไร่ไปทำมาหากินพอปุ๋ยแพงอะไรแพงทำแล้วไม่เหลืออะไรเอาหยุดทำดีกว่าทำไปอย่าเป็นหนี้เป็นสินนะฮะน้องชายเคยติดคุกมาแล้วนะ เพราะว่าไปก่อเหตุยิงคนตายในหมู่บ้านพอออกมาก็เห็นทำมาหากินดีนะเธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องเครียดเรื่องอะไรนะครับ
ออกมาเขาก็มาทำมาหากินดีนะ แล้วก็เขามาเป็นเมื่อเมียเขาเสียไปนี่เนี่ย เขาก็เครียดเขาอยู่คนเดียวอะ
อืม ถ้าไปปล้นไปอะไรเงี้ยไม่น่าจะใช่เนาะ แกคงจะเป็นความเครียด
ไม่น่านะร่างกายมันก็จะไปสู้เขาไหวหรือมันจะไปปล้นเขาได้หรือน่ะ
อืม
ตัวก็เหลือง
แกมีโรคประจำตัวอะไรไหมครับ
มีเขาเป็นโรคหืดหอบอะ ภูมิแพ้อะไรเงี้ยเขาต้องเป่ายาตลอดอะเรานะเขาก็กินเรื่อย
นี่แหละฮะคุณผู้ชมคือฟังจากเหตุผลดูจากสภาพร่างกายเดินจนเดินไม่ค่อยไหวเลยอ่ะ
เออ
เลยไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไรฮะ
เหตุผลแปลกประหลาด
เหตุผลแปลกประหลาดมากฮะ
ใช่
ละครดี วาไรตี้เด็ด ดูฟรีผ่านแอป oneD หรือดูผ่านเว็บไซต์ oned.net โหลดได้แล้ววันนี้ที่ App Store หรือ Play Store